กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเลย สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ตอนนี้ก็มาแบ่งของฝากให้กันพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
พอดีว่าของฝากเอามาเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง มาฮอดค่ำก็เลยเอาปะไว้ซะก่อนเนาะ ยังบ่ได้แบ่ง ยังบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ให้ทางแม่แบ่งให้ละไพ่เนาะ ให้น้องบิ๊กบูมมาเลยพี่น้อง มีหยังแหน่ก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
กล้วยฉาบพี่น้องเอ้ย
กล้วยฉาบก็สองถุงเนาะ กล้วยทอด แม่น้องแพรเพิ่นก็ให้เอาถุงหนึ่ง น้าไผ่ถุงหนึ่ง
ขนมน้องบิ๊กบูมเลย
มาฮอดเมื่อคืนนี่จน 7 โมงแลงพี่น้องเอ้ย ขนมถุงหนึ่ง น้องบิ๊กบูมกะ แล้วก็น้ำอีก นี่ อันน้ำส้มให้น้องชาตรีกับน้องบิว นี่เนาะ แล้วก็ในถุงอันนี้ก็มีมะฮุ่ง
พี่น้องเอ้ย
หุ่งหรือมะละกอเนาะ เอามาแบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย
แม่น
ความจริงเลยกะ คันว่าเป็นหมากหุ่งหมากหยังกะบัดฮอดยามอยากก็มาเอาเฮ็ดกินเนาะ
กันนั่นแหละ
อันนี้ก็แบ่งให้เพิ่น
แบ่ง
โอ้ หมากหุ่งก็มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเพื่อนบ้านใกล้ๆ
แม่น
อันเฮือนแม่น้องแพร บ้านแม่น้องแพรหั่นแหละ เพิ่นเอาให้เนาะ
สิให้พ่อน้องโต้แน่ ได้อุ้ยแน่พี่น้องเอ้ย ปันแบ่งกันกิน
ยังสิเอาไปให้อุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย หมากหุ่งมันหลายกับแบ่งกันกินเนาะ
มันหลายพี่น้องเอ้ย ตำบ่เบิด
เป็นขนมขนมเป็นน้ำยังว่ามันหน่อยเนาะ ก็แบ่ง
แม่น
แบ่งกันจำกัดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าตัวใดได้หลายได้อันนั้นแน่ เฮาก็แบ่งกันเอาไปเฮ็ดกินเนาะ
แม่น
ถ้ากินสองเทื่อจะจักมื้อพี่น้องเอ้ย จักสิมื้อ
หลายพี่น้อง อันนี้สิอาให้พ่อน้องโต้พี่น้องเอ้ย
มันหลาย บ่มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง หุ่งมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
อันนี้ให้แม่น้องเต่า ให้แม่น้อง
หน่วยส่ำขาพุ้นเลย
ຖ້າທີ່ເຫຼືອກໍຊິເອົາມ້ຽນຢູ່ເຮືອນເຮົາ ຢູ່ເຮືອນເຮົາກໍກິນນຳກັນຄືເກົ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນໃກ້ກັນເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນວ່າໃຜເບິດກໍມາເອົາ
ມາເອົາຄືເກົ່າ.
ເພິ່ນເອົາໃຫ້ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ດອກພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ອັນເພິ່ນວ່າຫຼາຍໆ ເພິ່ນວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດ ເພິ່ນວ່າ ຢ້ານເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້
ໜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ບັກຫຼາຍເນາະ. ເປັນຂະໜົມເຂົ້າຕົ້ມນີ້ ເຮົາກໍຊິແບ່ງກັນ
ມີຂອງຝາກ
ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງແພນີ້ສັ່ງໃຫ້ເອົາອັນກ້ວຍສາບຝາກໄວ້ກິນໄດ້ມາອີ່ຫຼີເນາະ ນ້ອງແພນີ້.
ໄດ້ກ້ວຍສາບກັບຂະໜົມ ຂະໜົມຖົງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂະໜົມພໍ່
ນ້ອງສັນຕິກໍໄດ້ຄືກັນກັບນ້ອງບິວ
ໄດ້ຜູ້ລະຖົງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂະໜົມສົ້ມ
ນ້ອງສັນຕິກໍຜູ້ລະຖົງ ນ້ອງບິກບູມກໍຖົງໜຶ່ງ.
ໂອ້ ໄດ້ຄົນລະຢ່າງສອງຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ.
ໄດ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງບິກບູມໄດ້ສີ່ຢ່າງພຸ້ນ ຫ້າຢ່າງ ທັງໝາກຫຸ່ງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້.
ແບ່ງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບ່ງກັນກິນເນາະ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຮົາເນາະ. ນີ້ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເນາະ ເຮົາກໍເອົາມາໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ນ້ອງບິວເພິ່ນກໍຊິເອົາໝາກຫຸ່ງໄປໃຫ້ພໍ່ນ້ອງໂຕ້ເນາະ. ໝາກຫຸ່ງກໍໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຕເນາະ ເອົາໝາກຫຸ່ງມາໃຫ້ພໍ່ນ້ອງໂຕ້ກ່ອນ
ໂອ້ ຕຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍຊິເອົາໃຫ້ເພິ່ນເອົາໄປໃຫ້
ອ້າວ ນ້ອງ
ພໍ່ນ້ອງເດືອນ ນ້ອງສັນຕິ
ກໍເອົາໃຫ້ຍາຍອຸ້ຍສອງໜ່ວຍ.
ໂອ້
ຫຼາຍຄົນ
ພໍໄດ້ໄປຕຳກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາທາງນີ້ທີມງານເຮົາກໍກຳລັງ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງກະກຽມຊິໄດ້ຕັ້ງເສົາເນາະ ເພາະວ່າວານນີ້ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຕັ້ງ.
ໄດ້ບໍ່ ສາມສີ່ຄົນເຮົານີ້?
ໄດ້ຢູ່ດອກ ສາມເສົາພີ່ນ້ອງ.
ເອົາລະລິງ ເອີ້ນບັກຫຼ້າມາແດ່ເດີ ຢ້ານມັນບໍ່
ນີ້ ທຳຄວາມສະອາດຂຸມໄວ້. ນີ້ ນີ້ເນາະ ສາມເສົາລຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄດ້ຍົກເສົາຍົກຫຍັງເນາະ.
กินละยา
ให้พ่อน้องโตไม่ยกเสาซอยเลยพี่น้อง
ทายา นี่มึงจะไปนี่
ตอนนี้กำลังสิ อันนะ
บ่ได้
อ๋อน้องบิ๊กบูมเห็นยังกันนะฮะอ๋อน้องบิ๊กบูมอยากได้ขนม
ป้าโทรศัพท์มัน นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ อันนี้ของน้องบิ๊กบูมนี่
น้องบิ๊กบูมอยากได้ขนม
น้องบิ๊กบูมได้หลายได้ของน้องบิ๊กบูม
เออบัดบ่ไปเอานะมีเท้า อยากบ่
จ้า
แน่ บ่ไปเอา
ขอบใจกับแพ้นะแม่ขอบใจ
ใจเด้อแม่
ขอบใจเด้อป้าแต้เอ้ย
ใจเด้อแต่
เฮ็ดได้ขอบใจขอบใจเฮ็ดได้
ขอบใจกันนกนะว่าลูกขอบใจเด้อป้าแต้
ใจเด้อป้าแต่
เฮ็ดแนวได้
นั่งดีๆลูก เออนั่งดีๆขอบใจบัดนี้
ใจเด้อป้าแต่
แต่แพ้พ่อ
ใจเด้อแพ้
ได้ขนมทงบักใหญ่ ตอนนี้กำลังสิเตรียมยกเสาพี่น้อง
เจ็บยังบ่ได้ทาจ้ะ
นอนจนบ่ได้ นอนท่าเดียว
กำลังทำความสะอาดขุมออกก่อนเนาะ พอน้องบิวเพิ่นก็เฮ็ดหลีเมี้ยนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง <laughs> พันเห็ดลีมห้องพี่น้องเอ้ยตั้งขึ้นแล้วพอได้บาดเฮาดิ่งเฮายังเฮาเอาลีมใส่พอได้ให้มันเที่ยงจังสี ก้อยปูนสมปูนแล้วก็เทอัดเลยให้มันแข็งพี่น้อง
แม่น
ขอขอบคุณครับ
จักหน่อยก็จะใส่ข้อสองได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไม้มาซีนอนใส่ข้อสองแต่ว่าจะต้องให้มันแข็งให้มันมีความแข็งแกร่งซะก่อนเฮาจังสีใส่ข้อสองให้มัน
แม่นเสาเฮาก็เอาใกล้ๆอีกเลยพี่น้อง
ไม่แหละไม่แหละเว้ยออกมาเลยลูก
บ่ได้เอาไกลเนาะ กำลังกะเกียมพุ กะเกียมสิเท สิตั้งเสาตั้งหยังอะไรพี่น้อง พอดีว่าอยาก ต่อออกมาอีกนิดนึงเนาะพอได้ จอดรถ จอดรางอะไรพี่น้องผ่อนรถจักรรถหยังก็บ่อยากให้มันตากแดดตากฝนพอพี่ลึกเนาะ มัน กับอันผุพังเนาะมันก็เข้าเมียงเข้าหยังพี่น้องเอ้ยคันเฮาอันนั้นเนาะ
อันนี้ก็สิเอาเสาลงบ่ลงเลย
เอามาย่างเนาะ
เออเอาอยู่ นี่นะนี่นะข้างหลัง
บัดนี้ก็ยกเสาขึ้นไปลงบัดนี้
ไม่เด้อทางหน้าเด้อ เอาไม่เด้อทางหน้าเนี่ยยันตะ
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
เอานี่
เดี๋ยวเอาขึ้นบัดนี้ไปลง
หลุดแห้งผมเลย แข็งมือแข็งตีน มันไปนี่มันจะขึ้นได้
มีไม้แมวบ่
มันมุยเหยียบหัวมันเอาค่อยๆไป
นี่เอา
บ่ได้เลย
มึงนาทีมึงเอาตัวนั้นนะคำมันพูดไม่นะออกนำ
บัดนี้ก็ตั้งแล้วแหละปะลุงเสาหนึ่งสิไปตั้งอีกเสาหนึ่งปะลุงเอ้ย บัดนี้ก็ย่อไปลงคุ้มที่สองปะลุง
เอาเฮ้ยเอา
บัดนี้ก็เอาลงคุ้มที่สองปะลุง
เอายก
เดี๋ยวเผาเฮ้ยเอาใหม่มาตั้งตัวกัน
ไม่
จึ๊ก
บัดนี้ก็เสาที่สามปะลุง
ว่า อย่ามัน
ย่อไปเลยเลย
คาปากคาปาก
เอาป่วยไปไหนเลย
เอา
เอาซ้อนไปกูซ้อนไปกูก่อน
อันนี้ก็หามไปแบบนี้เลยปะลุง
แข็งมือแข็งตีน
อันนี้ก็เอาลงคุ้มที่สาม อันนี้ก็โยนใส่คุ้มที่สามปะลุง
จึ๊บ
มันออกนอกเนี่ย
ฮะ
เออเอาบากทางนอกกูแล้วไป
นอกปีนปากเขาได้หรือวะ
เนาะ
เออเอาตามบากมัน
ติดบ่
ติดยังเอายังติดอยู่ติดมาอีกติดมา
เราบ่ให้มันติดยังไง
โอ้ โอ้ยตัวนี้ยังสั่นเนาะใหม่ นี่แหละพอดีพอดีอยู่คันย่อจับเลยแต่พอดีคันยังตั้งเลยพอดี
ไม่หน่อยหนึ่งนะ มา เออ
นี่เนาะตอนนี้ก็ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตั้งเสา สำเร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ ก็ถือว่า เรียบร้อยเป็นที่สำเร็จพี่น้อง พ่อน้องเดือนเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็สิได้ผสมปูนเทปูนใส่พี่น้อง
ติดแล้วมาแล้ว
ทางนั้นก็จับระดับน้ำเที่ยงเนาะแล้วก็
คันได้ตามปากพุดไว้นี่ยัดคือ อันนี้เพราะว่า
สิดิ่งสิหยังหั้นแหละพี่น้อง
พอเฮามาสอบเบิ่งแบบนี้ก็ยังพากันเทเราเฉยว่าสิไปก็บ่ไป ซับ
เฒ่าแม่เพิ่นก็ มานั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มา
สบายดีพี่น้อง มาย่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่ลูกย่อ
ทางนี้ก็กำลังปากันแปลงกันหยังเนาะ ก็ถือว่าแล้วสำเร็จเนาะพี่น้องที่เหลือก็มีแต่ ดิ่งแล้วก็เทปูนเทหยังเนาะ คือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยสำหรับงานตั้งเสาเนาะ เอาละ มาวันนี้เราก็สิ ขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนที่คอยติดตามให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายก็สิได้ขอลาไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ